สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง แขกก็อยู่แล้วค่ะแขกเพิ่นก็เริ่มทยอยกลับไปพักผ่อนเพื่อจะมาลุยต่อมืออื่นค่ะเหลือแต่ทางสาวเฉิ่มมันเนี่ยค่ะ ว่าสิบ่หิวข้าวว่าแม่นเด้อพี่น้องหิวอยู่ค่ะ <laughs> แล้วเวียกแล้วค่อยรู้หิวสิมาตำบักฮุงแก้เมื่อย ใส่เอื้อยเอื้อยกับบ่ตำให้ค่ะเลยสิได้ตำเอง
หูจักบอกเพิ่นเมื่อยคือกัน
อ๋อเพิ่นกับเมื่อยคือกันเนาะลืม ตำบักฮุงแซ่บๆกินข้าวกับหลาน มาเบิ่งเนื้อกินเขาเด้อค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง เอฟ ซี มื้อนี้ มื้อนี้ เอฟ ซี เพิ่นมาซอยงานนี่สมาสาวเสริมอันเพิ่นเป็นเจ้าภาพแทนสาวเสริมเด้อ สาวเสริมนี่บ่ได้เวียกคอเพิ่นเลย ลืมอันไทยพี่น้องเบิ่งค่ะ โอ้ยคลิปกับบ่ได้ลงมาเนี่ยลืมไทยพี่น้องเบิ่ง สาวเสริมทุบกระปุกอีกแล้วเด้อค่ะทุบกระปุกอีกแล้วแต่ว่ารอบนี้บ่นับค่ะเพราะว่าเป็นกระปุก เป็นกระปุกทำบุญ เป็นกระปุกทำบุญของสาวเสริมเองค่ะ
หายไปกัน
เอาแม่แม่เอาบักนาวอยู่ใส่แม่
ตายเวียนตายโอ้ ซื้อน้ำปลา
แม่เอาบักนาวอยู่ใส่
น้องเลย
เดี๋ยวหาบักนาวกันนะคะ เดี๋ยวซอยบักนาวกันค่ะพี่น้อง ซอยบักนาวค่ะตำแซ่บๆสู้กินเอื้อยตำแซ่บมืออื่นสิให้เอื้อยยุบเนกอัน คันเอื้อยพ่อนอกก่อน
เหนื่อยสิตำหุ้งยัง
มืออื่นเอื้อยสิตำบักฮุ้งย่างเดียว มา แซ่บๆอย่าพาไปถาม เอฟ ซี ค่ะได้กินฝีมือสะเสริมแล้วเป็นจังไหน อืม โอนเขาเอาไปกินเซสนะโอม แล้วกินได้ละเอาหนึ่งบอก หลานซ้ายกับซอยเวียกซอยงานพี่น้องน้องโอมเด้อค่ะ ซอยจะเศร้าจนค่ำ
ปุ้ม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  บ่คือบ่คือสอน
บ่อีบักนั่นนะ เบาฝ่าปีนนะ มือซ้านะ
น้องโอมมาเอาผักละเอาอันผักกาดขาวกับมะเขือเร็ว เอาไปกินข้าวเขา เดี๋ยวจะน้องโอมกับสาวเสริมเด้อค่ะผู้อื่นมันกินมา
ได้ยินเสียงรถไฟกูก็เป็นบ้าแล้วบัดนี้
เอา
ใช่
ผักที่นี่นั่นแหละ คอยรู้ล่ะประเด็น พี่ลูกเกดแล้วก็สิต่ำเจ็บแล้วไส้แบบกลัวรั่วดีนะ
ใส่แต่ตำรวจลูก
กลัวรั่ว
พวกแดกนะ
เสียบละค่ะคือแม่ค่ะ ย้ำมานั่งทั้งสี่กับเสียงคือแม่ค่ะงานวัดเด้อค่ะพี่น้องมาลูก ได้ลูก ลูกใส่ง่ายมืดมือนี่ งานบุญงานงานเนี่ยเนาะจะมาเป็นจังบุญพี่น้อง เฮ็ดบุญไปเลยค่ะเฮ็ดไปสุดๆเลย สุดท้ายแล้วเขากะสิ ตามหาบุญบันนี้บุญสีนี้ไปใส่ <laughs> บุญอยู่บ้านหลังนี้แล้วเนี่ยบุญอยู่บ้านหลังนี้เนี่ย บุญอยู่บ้านหลังนี้
แม่สอน
ไปค่ะ ไปพี่น้องไปแต่แซ่บป่ะปุ่นน่ะ อืม พี่โยเหนื่อยไหม
ไปผู้เดียวที่
ไม่เลยค่ะ
<laughs> เป็นยังไงมาหาสาวเฉิ่มน่ะ
ดูแค่หัวกับทรงผมก็น่าจะ
<laughs> พี่เขาตื่นตีสี่อยู่มาเป็นเจ้าภาพแทนเลยนะคะนี่มาเที่ยวหาค่ะ น้ามาช่วยงานได้บุญด้วยกันค่ะบุญค่ะอันนี้ของในส่วนสาวเฉิ่มแม่ยา แม่แม่เพิ่นพับเหรียญซอยค่ะ แล้วเฉิมกับเฮ็ดเหรียญปุยทานน้ำ กระดาษสีมดก้อนนั่นนี่เนาะ เอาคือเบ้าๆไปเนี่ยว่างานคือเบ้าอยู่น่ะ <laughs> ล้อตลกเด้อค่ะไปเดี๋ยวพาไปหา เอฟ ซี อีกค่ะยังอยู่น้ำกันอีกค่ะเนี่ย
ย่างมาบ่โอ้ยคืออะไรจะพูดอะไรเนี่ย
มาเด้อค่ะพี่น้อง
กันนี่เนี่ย
กินข้าวท่ามกลางเสียงค่ะเสียงคนเซ็กซี่อยู่เดี๋ยวนี้
ใส่ตัวลอยหนึ่ง
โอ้เราแข็งแรงอีหลีตัวละบัดนี้
ไม่ยัง ไม่ยัง มาแอบเลย
ไปกับเซ็กซี่ด้วยกันตัว
หิวข่าวค่ะ
ไม่ยังเจ้ามาหันแล้วเจ้าต้องมาเดียวไม่ยัง มาเดียวเว้ย
มากินข้าวพี่น้องตามมาหุ้ง
ขอบคุณค่ะ
ลิ้นเบียร์ลิ้นเบียร์ ลิ้นเบียร์
ตอนนั้นไข่มุกลอยเบียร์
แข็งแรงอีหลีตัวบัดนี้เนี่ย
โอเค
น้ำแข็งน้ำแข็ง
มาแล้วค่ะแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง
ขอบคุณนะคะคุณชิคค่ะ
คุณพี่สันบัด ได้ค่าแข็งแรงคุณพี่สันบัด
ลาบปากค่ะ
เอาเอาใครว่าเจ้าว่าการนั่งทักแล้วคอยใจอีก
โอ้ย บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ใจแบบแล้วก็การ
น้องประกาศนางดอก นางจังไดเราก็ให้เลยสิ
มาหนูนั่งก็ได้
เฮ้ยแต่ก็ต้องรอ
เราจะให้แม่
ฟังบนเมากันค่ะแม่ครัว
นั่งตักแล้ว
ย่านมืออื่นตื่นสวยอยู่เนี่ย
ฮะ ไม่เอาแม่เอาแม่ไปมาส่งลูกพี่ไงคอยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาหาคอยอยู่น่ะ ฮะ
มาแล้วค่ะแซ่บๆต้องกันค่ะ
พี่มีผู้สาวดิ ผู้สาวหลายหลาย
สาวสาวเท่าเราจะเข้ามาแล้ว
บ่เนี่ยผู้สาวหลาย
<laughs>
สาวชายงามกูอยู่ไหนเนี่ย
ถ้ามันเบียร์บอกให้เราขาวเนี่ย
สาวสาวสาวงามกูอยู่ไหนเนี่ยโอเคขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว จับมืออีกสามบาท
สามบาท
ไอ้เข้ม
คุณหลานนะคุณหลานคุณหลานจับมืออีกสามบาท
มาเริ่มมาเริ่มมาเริ่ม
มึงยังบ้านมึง
อืมบามบามบาม
ไปเมีย
ไม่เสียบว่าแบ่งนะ
เดี๋ยวไม่บางชิ้นเนี่ย
มาเด้อค่ะแซ่บๆน้ำกันพี่น้องทอดปลาค่ะทอดกระดูกอ่ะ แล้วเสริมกินทอดกระดูกมาค่ะให้แขกเพิ่นกินเนื้อ แซ่บๆน้ำกันหิวข่าวค่ะ มืออื่นลุยต่อค่ะมือนี้เพิ่นอยู่ละ
คือหมันเนี่ยวะคือหมันกับหมันนี่เนาะ
มันกับมันนี่เนาะ สามบาท
คนละมันคนละมันมันคนละมัน
กลับไปไว้ไว้ตาผมแต่การเริ่มหวาน คนละเก้านี่ หาว
ไม่ได้
มึงคือมาสี่โค้งไปทางอื่นเดี๋ยวนี้
เนี่ยคนหมันมันนั่งซื้อกันได้เลย
เดี๋ยวมันบอกว่าพวกนี่ตายดิเอาไปเก็บเอาไปเก็บกูละ เอาไปนั่งเอาไปนั่งกูละ
คนละมวนมาได้แล้วคนละมวนอ่ะ
เอาว่าไอ้พี่น้องเพิ่นมาเนี่ย
อายเฮ็ดหยัง
เออ ศูนย์นี่เตรียมมาสามบาทศูนย์
แม่กูได้มากกูจะพี่พี่ตั้งแต่ที่แรก เขามาได้กูกับสิพี่แม่นละบัดนี้
อ่าแต่แต่น้องแล้ว ตีเขาอยู่
ว่าแข็งแรงว่าแข็งแรงแข็งแรง
มาหาน้อง
แซ่บค่ะมา
ย่างนั่งเล่นซื้อเอา แต่เงินตัวเรา
กินข้าว
แล้วทุกคลิปเวลากินส้มตำนี่ไม่เห็น คุณชายเขา
เพิ่นกินไม่ค่อยเป็น
สูบไหว
เป็นยังจ้ะ
มันเผ็ด
บ่มาพร้อมละ
แต่ก่อนนะหนูดูแม่ใหม่ๆนะหนูคิดว่าเอ๊ะ เอ๊ะไม่ไงนี่แล้วก็กินผู้เดียวแล้วคือบ่ห้องผัวเรากินน้ำแล้วก็เลยตรวจผัวเราตีสินะหรือเราไม่ขากองสินะกินสิได้กินเลยกินสิแต่พอเบิ่งไปว่าเออผัวเราคือสิบ่มากเนาะสินะ ผัวเราคือสิบ่มาก
อืม เออมากิน จุกจิกจุกจิกเขาว่าเป็นแล้วเพิ่นอดเข้าไปฮอเฮาแล้ว ไหนหัวดำบางเทื่อแล้วค่ะ เพิ่นหิวข้าวหลายเพิ่นก็กินไปโลดมันก็เลยอัดผู้เดียวมันข้าง
แต่การแล้วงานเราอย่าลืมนะแม่ งานหนูอีกหลายตัวนะ
เนี่ย
นี่มาเด้อ
โอ้หอมลีสบู่ตัวนี้หอมหอมข่อยทานหอมมีฟองอ่ะ
สาวเฉิ่มมีเนี้ยกินแล้วค่ะ กินไปแน่กะจะอิ่มแล้วแบบนี้สิเอา
ยังที่ เอาปลาทั้งข่อยเลยมันเลือดสบู่
โอ้ยเราว่ามันสบู่ไม่ใช่
ว่าแล้วจะหาปลาใส่หอมหอม
ว่ามันสบู่ไม่ใช่เหรอ
เอาว่าข่อยทานแล้วกัน
เสียสบู่มาแจกเปิ้นค่ะเดี๋ยวไปเป็นสบู่อหย่างเนาะค่ะไปเบิ้งกันเลยเนาะพี่น้องเบิ้งค่ะ
นั่งดีเด้อเพิ่นให้สองอัน
ค่ะนี่เด้อค่ะจะสมว่าจะมีของมาแจกนี่พี่น้องนี่ค่ะสนับสนุนโดย ครีมรองพื้นหันประภาเนาะค่ะแบรนด์เนาะค่ะแบรนด์หันประภานี่พี่น้องจะเสริมจะมาแจกแขกในงานนะคะพี่น้องอันนี้เป็นรองพื้น
ไปเมื่อเบิ่งอ่ะเนาะ
ไอ้รองพื้นผสมครีมกันแดดพร้อมแล้วค่ะสวยเนียนใสภายในเจ็ดวินาทีเนาะแล้วเสริมใส่แล้วเด้อค่ะพี่น้องกระถามเข้ามาอยู่ว่าใส่ครีมรองพื้นของอีหยังเนาะค่ะกับ ถามหมดมือหมดเว้นเชื่อเดี่ยวเลยด้วยนะคะนี่ตัวนี้ล่ะค่ะรองพื้นพร้อมจะมาแจกแขกในงานนะค่ะเป็นรองพื้นตัวนี้นี่ไปสิแกะซูเบิ้งนะค่ะพี่น้อง เนื้อครีม ใส่ดีค่ะเขาทาแล้วมันจะซึมในเนื้อผิวเขาเลยอ้าว <laughs> มือไงเวลามือไงเฮ็ดอีหยังก็ยากแน่ค่ะอ้าวคนยังบ่ได้เลยเนี่ยลืม หอมหอมเด้อพี่น้องบ่มีกลิ่นบ่มีหยังแต่ว่าแบบ หอมอยู่ค่ะ นี่เป็นเนื้อแบบนี้นะค่ะ ยายพี่น้องเบิ้ง นี่ลองทาเบิ้งได้เลยค่ะ มันจะเนียนเลยเด้อค่ะนี่ <laughs> เดี๋ยวก็มาสาธิตกันค่ะมื้อหน้าเนาะพี่น้องเนาะเบิ้งมื้ออื่นนี่ล่ะถ้าเบิ้งหน้าแล้วเสริมสีเด้งบ่เด้งนะค่ะแต่ว่าบ่ได้รับบ่ได้นอนก็ใส่รองพื้นปะอันนั้นกันเอาลองเอาน้ำใส่แล้วบ่เนี่ยเธอ
ใช่กับไปเถอะ
กันน้ำได้เด้อนี่ค่ะนะเห็นมาความแตกต่างพี่น้องเนียนเลย เดี๋ยวมาแจกแขกในงานกันค่ะไปพี่น้อง ครีมรองพื้นหันประภาค่ะยังบ้านได้นี่น้องสาวบนฝากมาให้แจกคนในงานค่ะเดี๋ยวราคาเรื่องราคาหรือว่าเบนจังไหนเนาะค่ะเดี๋ยวจะเสริมใครเจียวมากก็บอกกับพี่น้องอีกครั้งนึงเนี่ยค่ะ ครีมรองพื้นไปไปแจกกันเลยค่ะ แจกก่อน เฮ้ยใส่ครีมรองพื้นวะเนี่ยไม่ไม่โอ เฮ้ยใส่ขึ้นมาไม่แดงน่ะ <laughs> ไม่เคยใส่ครีมรองพื้นจากคน อันนี้ครีมรองพื้นผสมกันแดดพร้อม
เรารับรอหลาย
มืออื่นเนี่ยเขาจะแต่งหน้าขาวๆงามไปพร้อมกันเมดก็เลยเอามาแจก แล้วพี่น้องคนมาว่างเว้นเขาค่อยจะแจกอีกเด้อค่ะ เดี๋ยวสุภาพทดลองนี่ทดลองปะ เบิ้งท้าให้เบิ้ง งามอีดีเด้พี่น้อง ทาไงอันนี้ทาแล้วก็ทาแป้งนิดหน่อยกับหน้าขาวละลองเขียนมาค่ะ
อืม
อันรู้กลุ่มคนยังไงยังไม่เห็นเลยเนี่ยเนาะเธอเนาะเพราะตกล่องอีหยังพร้อมเด้พี่น้องเป็นครีมรองพื้นที่ละเอียดดีอยู่ค่ะมาค่ะจะสมจะแจกไว้เด้อไม่โอ้เอาไว้เต็งมืออื่นนะค่ะนี่
จ้า
ทาตัวนี้รองพื้นแล้วก็ทาแป้งเข้าไปน้ำค่ะ
จ้า
คนละหนึ่งชุดนะคะ
งามงามๆกัน
ให้แม่แดงค่ะหนึ่งชุดค่ะ
เด็กกว่านี้สิสองบ่นี่
ห่วย
ราคากับว่าแพงเดี๋ยวจะเสริมมาบอกพี่น้องนะคะสำหรับพี่น้องที่สนใจนะคะครีมรองพื้นผสมกันแดดให้พร้อมเลยพี่น้อง นี่เอ้าครีมกอด <laughs> ครีมกันแดดผสมรองพื้นเห็นว่าจะเสริมจะมักบอกกับปิ่นนะคะพี่น้องครีมกันแดดผสมรองพื้นของหันประพานะคะแบรนด์หันประพาแล้วเนี่ยพี่น้อง แต่รับเล็กๆแต่ว่าใส่ในทนน้ำค่ะให้มียาพร้อม
จ้า
ก็ให้มียาจากตามเหมือนกันนะครอบครัวเดียวกัน <laughs> อ่ะคุณพี่ลองดูว่าพี่เราจะแต่งด้วยกันเนาะ เดี๋ยวเอาไปแจกหาหนันน้ำค่ะ พี่สาวค่ะคนนี้พี่สาวสวัสดีท่านผู้ชมที่พี่ลูกเกดมันไม่เห็นเราอยู่นึกกลิ่นซอยค่ะเบื้องหน้าพี่สาวนี่แหละมืออื่นเราจะแต่งตัวนี้ไปน้ำกันเนาะขอแตะหน้าได้บ่เนี่ยลองเบิ้ง เอ้ยลืมบอกพี่น้องนะค่ะจะเป็นนาแหงนามันใส่ได้เหมือนทุกสภาพผิวนี่ รู้ขุมขมลึกๆนั่นสิกะตัวนี้กะบ่ตกล่องค่ะเดี๋ยวลองเลยเด้อ
ลองเลยบอก
ลองหมดแล้วแล้วเดี๋ยวเขาจะไปล้างหน้ายุหรือว่าเขาจะแต่งไว้มืออื่นขอโทษร้องจริงเลยเด้อค่ะ เนาะได้เลยได้เกรดเบิ้งพุ่นน่ะ หายไปเลยเนาะแบบว่าแบบเนียนละกับคือเขาทานร้องอื่นไปเลยนะ อืมอย่าตรงนี้เขาต้องปกปิดรู้ พี่น้องเขาจะรู้กันเองเนาะค่ะแบบอหย่างก่อนสาวซองบ่เกต <laughs> เขาจะหาตรงพวกเขาหาหลายพวก ตลับเล็กๆมันได้หลายตัวเนี่ยเนาะหาหน่อยเดียวนึง อืมใส่ดีอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวจะเสริมจะต้องนำมาบอกต่อพี่น้องแล้วเนี่ยค่ะเมื่อนี้อันน้องเพิ่นส่งมาให้ไอ้แจกคนในงานแจกแขกในงานที่มาร่วมงานเกดเดี๋ยวคอยจะท้ายตัวเนียนๆนะ ตอนนี้ขอแจกก่อนค่ะ ยิ้มนะค่ะพี่เซนเตอร์นะ
ต้องแต่งหน้า
โอ้สวยต้องทาแป้งเขาทากันแดดแล้วเขาก็ต้องทาแป้งพร้อมนะค่ะ กันแดดผสมรองพื้นเบื้องเนื้อค่ะเนื้อครีมงามงามเกรดหาทางนี่ไปเนี่ยเขายังไม่ได้เกลี่ยกันเลย เนียนเลยค่ะเดี๋ยวแจกคุณพี่ไปใส่เด้อพี่ลูกเกดมากปะ มากเนาะ <laughs> อายกล้องกันเลยมาผมว่าไหนกันเลย
ขอบคุณค่ะ
เอามาขอบคุณน้องเองยังวันนี้ขอบคุณขอบ
ผมเลย
ขอบคุณทางแบรนด์เพิ่น
ค่ะ
เนาะขอบคุณทางแบรนด์หันประพาด้วยเด้อค่ะเบิ้งเออดูมันเนี่ยเปื้อนหมดป้าไปแจกไอ้แหม่มต่อค่ะ แจกแขกในงานค่ะ พี่น้องก็เสริมไส้แล้วนะคะไส้ดีอีหลีถึงบอกต่อถ้าพิสูจน์ได้นะคะ พี่น้องจำไว้นะคะพี่ลูกเกดพี่แหม่มมืออื่นนี่พี่น้องได้เห็นในกล่องแน่นอน ทุกคนจะต้องใส่ตัวนี้แหละค่ะ หันประพาค่ะครีมกันแดดผสมรองพื้นพอมืออื่นเอาแห่หนักดีแดดจ้าแน่นอนสำหรับหนานี่ก็ยิ่งต้องควรใส่นะคะ มาค่ะแจกอีกหนึ่งก้อนนะคะพรุ่งนี้ลองเลย ขอบคุณหลายๆนะคะแบรนด์หันประพาเนาะค่ะเนี่ย เราเสริมใส่แล้วค่ะไอ้วัด มืออื่นงามๆไปน้ำกัน
ต้องทา
ต้องหา ต้องหาเพราะว่า
ต้องทาให้ดู
มันปกปิดริ้วรอยได้ดีพร้อมนะพี่น้อง <laughs> สาวเฉิ่มได้เป็นสร้างพร้อมมาเลยค่ะได้แต่งไหนพร้อมค่ะ
อันนี้แม่แหม่มใช่ไหมคะ
ค่ะ
แม่แหม่มแม่แหม่มแจะเลยค่ะแม่แม่แหม่ม
อ่ะลองเลยค่ะบัดเนี่ยเบิ้งดูค่ะบัดเนี่ยลองเอากระจกเดี๋ยวเอากระจกให้แล้วเนี่ยพี่ลูกเกดลองเบิ้งเลยแหม่มนอนต้นปีฟานข่อยจะสิได้แล้ว มาถือซอย นี่หน่อยนึงใส่ได้คุ้มจะจะแตะหลายเด้อ
พ่อ
เอาค่ะ
หน่อยเดียวก็ได้ตัวนะ
หน่อยเดียว
นี่บอกเกเออสาวสมเกียให้ฉันน่ะ
ผู้ใดยู่เด็กได้เนาะอันนี้เราไม่เคยแต่งนะแต่ว่าแต่งไงไอ้แหม่มมันเกี้ยไปเลยมา
อืม
เนาะ
อืม
เกี้ยไปเลย
ถ้าใช้ฟองน้ำน้ำนี้
เนาะ
เนียนแล้ว
บอก
เนาะเหลื่อมมึงด้วยมันมันถือกล่องกับเหลื่อมเลย
เป็นหน้าผาก
<laughs> มันว่ามีกระจกค่ะเบิ้งกล่องเบิ้งกล่องกับเบิ้งอะไรเนาะเอาให้ท่านผู้ชมเบิ้งได้เหมือนไอ้เมียม ทดลองกันค่ะมืออื่นนี่แหละรู้แน่นอนนะพี่น้อง รู้แน่นอนว่าตัวนี้นะค่ะใส่ดีหรือว่าใส่ดีนะคะแต่สำหรับตะเสริมนะตะเสริมปื้มลายใส่ดีแฮง แบบว่ามันอยู่ติดทนนะนี่นะคือแต่งหน้ารอบเดียวมือเนี่ย พี่น้องจะเห็นตะเสริมแต่งหน้ารอบเดียวนะคะตั้งแต่อันทำงานอันยังกะล่ะ พิธีบวชนาคไอ้โกนผมนาคนะ
ขาวแล้ว
นั่นแหละข้างเดียวเลย ขาวแล้วไป สวยเด้งเลยเดี๋ยวเกี้ยให้มืออื่นน่ะเนียนๆน้ำกันเลยหนาอุ้มอุ้มให้คนหมดงานได้ถามว่าอ๋อพักกับไปใส่ยังมาใส่หันประพาด้วยค่ะครีมกันแดดผสมรองพื้น
มันจะดีอีหลี
ซอยให้ ลดฝ่าจุดด่างดำพ่อแล้วน้องโอมไปเอาให้แม่พ่อเอา
ตบ
พายุเด็กน้ำกัน
มานั่ง
และอีกย้อนถึงคุณน้ำค่ะเดี๋ยวเขาคอยไปแจก ให้คุณแม่พ่อมึงเสียดายนี่
คุณแม่
เสียดายเนาะ
สาวเสริมมา
อืมเกียร์ง่ายๆหนึ่งพี่น้องเบิ้งสุดท้ายเบิ้งคุณเนี่ย เบิ้งนะค่ะเบิ้งหน้าตรงนี้นะค่ะ
อันนี้
แต่ว่าใส่หน่อยเนี่ยซื้อได้นะค่ะเบิ้งหายไปเลยว่าหันเห็นว่าจุดดำๆนะ
อืม เออ
อืมเบิ้งเอาติดมือซื้อได้นะค่ะบ้าทา มืออื่นเจอกันนะพี่น้องโอ้มาร์กมากค่ะเพราะว่าจะเสริมน่ะเป็นคนที่ว่าแบบมาหาครีมน้องพื้นแบบ ซึมเข่าเนื้อน่ะมันยากนะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณทางแบรนด์เพิ่นค่ะเพิ่นให้มาเมื่อนี้ก็ต้องโฆษณาเนี่ยเด้อพี่น้องแต่ถ้าสนใจนะเดี๋ยวถ้ามันไอ้นั่นเนาะค่ะเนี่ยเสริมน่ะทางบ้านเพิ่นก็เริ่มแบบ ถามกันแล้วว่าเราเสริมน่ะใส่อีหยังนั่นสินะค่ะเดี๋ยวจะเสริมคั้นมันมาขายดีเนี่ยเดี๋ยวจะเสริมมาบอกต่อพี่น้องในช่องนะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอบคุณไปทั้งแบรนด์นะคะแบรนด์หันประภานะคะครีมกันแดดผสมรองพื้นนะคะแล้วเสริมกับหาพี่น้องมาเบิ้งนี่ล่ะตอนนี้ก็ดึกแล้วค่ะเป็นเวลาเกือบห้าหกทุ่มแล้วเด้อค่ะเนี่ยพี่น้องเมนมานอนนาฬิกาประมาณนี้แหละค่ะแขกเพิ่นก็ไปพักผ่อนกันแล้วแต่ว่าก็เหลือแต่ทั้งครอบครัวและก็ญาติพี่น้องค่ะประชุมกันเรื่องงานผู้อื่นแล้วถึงพี่เอซีคนสวยเขาออมแล้วค่ะอยู่น้ำกันเมิดมือเมิดเว้นปอกหอมได้เห็นเพิ่นให้ให้มดมือ ให้มัดมือไปหามันเป็นหยังมันปอกหอมจังค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจนะเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะสำหรับสนใจกันอยากจะเสริมมาเองจะมาบอกต่อเดี๋ยวนะคะสำหรับครีมรองปืนไอ้ครีมกันแดดผสมรองปืนของหันแบบหานะคะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อค่ะสวัสดีค่ะเกสวัสดีท่านผู้ชมด้วยจ้า
สวัสดีค่ะ
<laughs>